เครื่องปรุงเนาะทุกคนเครื่องปรุงที่ใส่ นัว
ใส่จนก็บ่มีดู
นี่ทุกคนเป็นตาแซ่บ
อร่อยจังเหรอ
แม่นนะ
แซ่บแหละ
ดังมาแล้วได้
แซ่บนะสิมา สบายดีสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI คือวันนี้เนาะทุกคนเฮาไปประชุมอยู่เมืองมาเนาะแล้วก็เฮามากินข้าวอยู่เฮือนสาวครูอนุบาลเด้อทุกคน แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นปกติเฮาบ่เคยมาบ่ได้มาแบบนี้นะแต่ว่ามื้อนี้คือแบบ <laughs> อยากมาแล้วก็อยากมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งว่าสาวครูอนุบาลเพิ่นอยู่จังใดหั้นนะทุกคนสิมารีวิวเฮือนเขาเจ้าว่ามีอิหยังแด่ประมาณนี้เนาะแต่ว่า ตอนนี้คือสาวครูอนุบาลไปสิแล้ว
น้องไม่ได้เงินเลยแม่
กำลัง <laughs> อันคั่วปลาอยู่เนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันว่าเขาเจ้าเห็นหยังแดแล้วก็มี ไอ้น้องครูหลายๆคนที่สอนนำกันมาร่วมแล้วก็มากินข้าวอยู่เฮือนสาวครูอนุบาลกันเนาะทุกคนบ่มีพิธีพิธันอีหยังดอก แต่ว่าเราตั้งใจมากินข้าวอยู่นี่เพราะว่าเราไปร่วมแม่น ไปประชุมแม่นอยู่เมืองแล้วก็อันเฮือนสาวครูอนุบาลเพิ่น มีอันตั้งไว้อยู่เมืองหั้นนะก็เลยว่ามาแวะกินข้าวเนาะทุกคน โอเคมาเบิ่งกัน นี่มีบ่าวครูสาวครูเขาเจ้ากำลัง ปิ้งปลาเนาะทุกคน นี่ กำลังดังไฟ
โอ้ น้องไม่
สิปิ้งปลา กบอันนี้
เฮ็ดแล้วกัน
ไอ้น้องเขาเลี้ยงไว้แล้วนี่
นะ
โอ้โห
ฮะ
เฮ็ดกันมาวาง
ไอ้นั้นจับมาดูจับขึ้นมาดูสองตัว
ตัวนี้
นี่ทุกคนอันนี้คือกบสาวครูอนุบาลเลี้ยงไว้อยู่เฮือนเด้อ นี่ประมาณนี้ <laughs> อันนี้คือบ่าวครูคนเดียวที่สอนอยู่ในโรงเรียนเฮาเนาะทุกคน
ตัวหนึ่งโลหนึ่งแน่นอน
แล้วก็เฮามากินเฮามาปิ้งปลาปิ้งกบกินอยู่เฮือนสาวครูอนุบาลเพิ่นเนาะ
เอาไปเลยเอาไปเดินเลย
ประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งอ้อมเฮือนของสาวครูอนุบาลกันเนาะทุกคน แล้วก็มีเขาเจ้าปลูก ผักหอมอีหยังไว้ได้ทุกคนเฮ็ดจะได้เปิดว่านี่ เลาะบ้านเลาะก่อน เอ้ยน้องไปซ่า เฮ็ดซ่าไอ้น้องนี่ ไว้มาเป็นนางเอกขึ้น นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นสวนผักหอมของ สาวครูอนุบาลเพิ่นเนาะทุกคนเบิ่งมางามงาม สาวลือเป็นคนดุมันขยันเนาะทุกคน ครอบครัวเพิ่นแบบว่าก็มีพื้นฐานเนาะก็เลยแบบว่าเป็นอาสาก็แบบว่ามีอยู่มีกินพอกินไป แบบนี้ได้หั้นนะบ่ได้ทุกข์คือเฮา มีผ้าหอมแป้นผ้าหอมแม่นหยัง หลายๆทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นอ้อมๆเฮือนของสาวครูอนุบาลเพิ่นเนาะนี่อันนี้จะเป็น น่าจะแม่นเล้าข้าว เฮือนครัวแล้วก็อันนั้นจะแม่นเฮือนของสาวครูอนุบาลเพิ่นเนาะ ประมาณนี้ทุกคน โอ้โห ผ้าหอมแป้นหลายๆ มีหลายชนิดเติบเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นผักอีตู อันนี้จะเป็นผักเทียมเด้อทุกคน โอ้โหเพิ่นมีสวนบักหลายๆคือหาก แต่ว่าสอนนำกันมาได้3 ปี 4 ปีแล้วแต่ว่า หาก็เคยมา มื้อทำอิฐเลยทุกคนบ่รู้ว่าเขาเจ้าอยู่กันแนวใดแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นแล้ว ประมาณนี้เนาะมีกกมะม่วงอิหยังปลูกไว้ทุกคน ครอบครัวของสาวครูอนุบาลเพิ่นก็มีพื้นฐานอยู่เพิ่นก็เลยอดทนแล้วก็จนกว่าได้รัฐกรพู้นแหละทุกคน นี่ทุกคนปลูกกล้วยไว้แด่คือปลูกทุกอย่างที่กินได้เลยครอบครัวเพิ่น เบิ่งแม่มากล้วยหลายๆทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นคอกไก่ไก่ก็หลายๆทุกคน นี่ ความหลาย <laughs> อันนี้จะเป็นอันฟาร์มไก่เนาะทุกคนแล้วก็ นี่เลี้ยงกบไว้เด้ทุกคน อันนี้จะเป็นฟาร์มกบ เบิ่งก่อนว่ามีหลายส่ำใด โอ้ เบิ่งทางใดวะ โอ้โหเยอะมากทุกคน เยอะจังเลย โอ้ยแกะออกบ่ได้ โอ้หลายๆทุกคนเบิ่งไหม อันนี้จะเป็นฟาร์มกบเด้อ ฟาร์มกบเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันใกล้ๆนี่ประมาณนี้ เยอะมากเลยทุกคน โอ้ อันนี้คือข้าวเจ้าเลี้ยง อันนี้คือข้าวเจ้าเลี้ยงไปขายเด้โอ้โหกบใหญ่มากสองตัวนี่คือโลนึงเลยได้ทุกคนใหญ่ๆ ไปเบิ่งอีก อาจจะมีอีก อันนี้บ่ฮู้ว่าฟาร์มแม่นหยัง โหมีกบ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ว่าฟาร์มแม่นหยังทุกคน เพื่อนสาวครูอนุบาลก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ ปลูกมะนาวไว้ด้วย ปลูกทุกอย่างที่กินได้เลยเพราะว่าสถานที่อันที่ตั้งเฮือนของเพิ่นก็กว้างหั้นนะ กว้างเติบอยู่เดะ นี่ประมาณนี้ ฮัลโหล ถ่ายคลิป
จากคุณนุบาลเฮ็ดเธอก็พูด
สบายดีเด้
สบายดี
แนะนำชื่อดูเพิ่นยังบ่ฮู้ชื่อเลยนี่
อุ้ยแน่นอน
<laughs>
จังหวะ
เอาซึ่ง
เนี่ยมาจะได้ก็มาจาก
เนาะ
แต่ว่ามีติด
อันนี้คือสาวครูอนุบาลเด้อคือหลายคนยังถามว่าชื่อหยังชื่อจันทนอม
แม่เราซื้อจันทนอม
จัน ทนอมเด้อทุกคน แล้วก็อันนี้คือแม่ของสาวครูอนุบาลเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกบสู่กินนะทุกคนเบิ่ง
บาไปละบาไฟใส่แล้ว ว่าเราจังหวะนี่ว่ากำก่อน
<laughs> สาวหลือเด้อทุกคน <laughs> สาวหลือตัวดี
จังหวะกำได้ว่า
กบนี่ใหญ่ๆเนาะ สองตัวก็ฮอดโลแล้วอะ
พอดี
ฮอดเนาะโอ้ เอาสั่งเหรียญเด้อเอาสั่งให้มันกินอ่ะ
เอาอาหารให้กิน
เอาอาหาร ขายนี่โลตัวแน่นี่
ตัวนี้35
35อ๋อเมื่อกี้ว่า <laughs> 35คือประมาณ100 บาทนะทุกคน100 บาทเงินไทยโลหนึ่ง35,000นี่ เพิ่นสิเฮ็ดกบ ประมาณนี้เนาะทุกคน แล้วก็สาวครูก็กำลังปิ้งปลา <laughs> สิสุกแล้ว นี่ ไหม้หมดแล้วนี่ อันนี้ก็กำลังเจ๊ลูกเนาะ <laughs> ลูกใหญ่แต่ใหญ่ว่ะ <laughs>
โน้ทำยังไงกะ 3 แสน
นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นข้าวแลมฟืนเด้
ประมาณนี้
อ คันมาเฮือนสาวลื้อหรือว่ามาเฮือนคนลึกต้องมีข้าวแลมฟืนนำ
น้องเว้ย
<laughs> แม่นบ่น้อง <laughs> นี่
อันนี้เขาสั่งมา
อันนี้ข้าวแตน
แสน
ข้าวแตน <laughs> อันนี้ข้าวแตน <laughs> เอาใส่กับข้าวแลมฟืนแล้วกินทุกคน คืนนี้
แซ่บดี
เนาะแซ่บดี กินกับข้าวแลมฟืนเด้อ แล้วก็มันจะมีอันมะขามหวาน แล้วก็มีส้ม กินอันนั้นห้องทองไว้ก่อน
มีตู้ แกคงก็เลยกันพันชิดแกคงก็
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือให้สาวครูอนุบาลเพิ่น กำลังเฮ็ดอัน นี่เนาะทุกคนเครื่องปรุง
ประธาน
สิเฮ็ดอันนี้จะเป็นเครื่องปรุงเนาะทุกคนเครื่องปรุงที่ใส่ อบกับ กบเนาะทุกคน ประมาณนี้
ใช้เราภาษาเหมือนกัน
เดี๋ยวเราสิลองชิมเบิ่งว่าอันกบสาวครูอนุบาลเฮ็ดมันจะแซ่บส่ำใดเนาะทุกคน <laughs> เพราะว่าเป็นคนบ่มักกินกบได้ <laughs> ย้านๆอยู่ ผัดเนาะแม่นๆคนไทยเขาเอิ้นผัด ผัดกะเพราอะไรประมาณนี้
ตำเจียมมะเขือเน่า
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คืออันตามเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็มาตั้งหม้อ ให้อันสาวครูอนุบาลผู้เฮ็ด
เปิดจังไว้เปิดเป็นนักข่าว
นี่ <laughs> ก็เฮียแน่ทำอีเขาก็หัว โอ้ยควันไฟมาทางนี้
เป็นนักข่าว
นี่ มาเบิ้งสาวหลือแตงกินเลยทุกคน
มีก็มัน
เป็นครั้งแรกเลยนะนี่ ปกติโอแตงอยู่วะ <laughs> หรือว่าอีแม่แตง
หรือว่าไอ้กินได้อยู่อ่ะ ไอ้นั้นตกใจอยู่ไอ้กินได้อยู่บ่ก็กู
เออนี่แม่ซ่า
ใบเยิ้ม
ใบเยิ้มเพื่อให้
มาซื้ออ่ะ
อันความหอมเนาะหอมหอมได้นี่
แล้วใส่อัน
ไปทองแหงถูกไหมน้องก็
หอมไข่
ใบตองแหง
บ่แม่นใบตองเด้อทุกคนใบเยื้องแต่ว่าอยู่ทางไทยบ่รู้ว่ามีสิมีบ่อยู่ทางลาวมีหลาย มันกินไข่ๆคือผักหอมป้อมเนาะ ประมาณนี้เด้อ
ความจริงแล้วฉันคือประธานบริษัท
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็ประธานสื่อเนี่ยปลา2
โอ้เป็นตาแซ่บ
โล
มาแซ่บอีเด้อทุกคน คนงามขัวกบ <laughs> คนงามกินกบเด้อทุกคน <laughs>
เขาเจ้าบ่ใส่มะเขือเน่าแล้ว แก่เคล็ดมันแล้ว
แซ่บบ่แซ่บนี่ให้เบิ่งแป้งนัวเด้อทุกคนเบิ่งไหมแป้งนัวบวงหนึ่ง <laughs> ถ้าบ่
นะ
ใส่หลายแซ่บหลายสิได้ <laughs> เออ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แป้งนัว
ใส่จนผมหล่น
บ่มันบ่ขึ้นกับแป้งนัวนั่นเด้อผมหล่นนะขึ้นกับสุขภาพ
กินนี่เขากินแต่ละคราวนี่นะ
นี่นานๆก็เฮ็ดจนบ่ทัน เหรอเขา
อันนี้คือเสียบมัน
เครื่องแซ่บอันนี้จะเป็นเครื่องแซ่บเฉพาะคนล้วนท่าแม่นมักใส่ถั่วเน่าเนาะทุกคน
ใส่มะแขน
<laughs> นี่ถั่วเน่า
เขาบ่เน่า
คือ
ขาเข้าเลย
ถั่วเน่านี่คนลืมมากินเนาะเห็นอ่ะในคนเชียงตุงอิหยังเขาก็ใส่ คือนี่แหละ
ขาข้าวขาจะได้ขากิน
ถั่ว
<laughs> ดับกิน
ดับกิน
ดับกินข้าว
ถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์สิโดเห็นเขาอันเฮ็ดแบรนด์ น้องแป้งเชียงตุงหั้นนะ
คือเขาว่า
เขาเป็นคนลื้ออันนี้ก็เป็นสาวลื้อคือกัน
คือเจ็ด
เรียกพูดแบบว่า เรียกไหล
อย่าว่าเบียบุญเด้อ <laughs> เบียบุญเนี่ยวะ โอเคตอนนี้คือขัวหอมแล้วทุกคนใส่มะแขวนแล้วเนาะ ก็ลงกบลงไปเลย
โอ้ก็บ่มีดูช่องก็หมดแล้วนะหวานแต่
นี่ทุกคนเป็นตาแแซ่บ
เอาคนไว้อันหวานเขาคนไว้แสบ
<laughs> หวานแต่นี่คำเหลือทุกคน <laughs> แต่ว่าเป็นตาแซ่บแท้คือภาษาลาว สิลองตอนนี้แหละเครื่องปรุงหลายแล้วก็มันจะหอมๆทุกคน ใบขี้หูดอีหยังผ้าหอมอีหยังก็ไกลๆนี่เขาเจ้าปลูกไว้เองปลูกเองแล้วก็อยู่นี่แถวนี้ บ่จำเป็นต้องไปซื้อตลาดได้นะกลุ่มเองเนาะ
ก็ไม่แต่นี่ ไปเนาะ
ทุกคนตอนนี้ก็คืออบกบของเฮาแล้วๆทุกคนหน้าตาก็สิประมาณนี้แต่แซ่บ
มีนำเลย
มีน้ำเพราะว่าอันย่านบ่สุกนะก็เลยใส่น้ำ มี2จานได้ทุกคน
จังเก๋
เอา สาวคู่ซิม มีน้ำหวานเด้
ซิมกันละแต่แหลมแต่เงินเลยน้อมซิมแต่ละ
นะ
ตอนใหญ่ๆ
มีตู้เปิ้นนั่น
ทำให้ 60,000 6อันแสนบาทเนี่ยได้เดี๋ยว 600,000กีบแล้วก็
ว่าภาษาไทยผมไม่อร่อยจังเลย
อร่อยจังเหรอ
ว้า ตกแล้ว
ว่าอร่อยจังเลย
ช่างอย่างนั้นเนาะไป
ตกเลย
เนี่ยไปกินเขากินเนอะ
สนับสนุนเนี่ย
เอาไอ้นั้นซิมรอขึ้น
มันเน่หนึ่งแล้วก็มันเดี๋ยวก็มันเน่สักคนดูบ้านน่ะได้แถมเนี่ย
เดี๋ยวนะซิมนะ
แล้วก็ไปถ่ายเฮือนฮอเลยเนอะเนี่ยมีโซฟาหนึ่งอันเนี่ย
เรื่องของสาวครูบาแม่
เฮ้ยฮอสักครัวอนุบาลเนอะ
นั้นซิมรอ
เมื่อตุลีก็ดังกันเดี๋ยวก็ ช่างก็ตุลีเขาแอมตุแล้วก็
แม่นั่นนะ
เสร็จแล้ว
ดังมาแล้วได้
แซ่บ
ไอ้นั้นชิมา
มันเน่ตัวนี้ก็เปิ้นดังเปิ้นดังมีตู้เนี่ยเนาะ
แซ่บบ่แน่เพิ่น ฮับห้องแล้วนี่
แซ่บเว้ย เอาเลี้ยวตอนเลยบัดเนี่ย
ไอ้นั้นนี่เราถามฟังอยู่นี่ถามว่าแซ่บเราสิกินบ่กินน่ะนะ
นี่กินกบอยู่นะ
กินกบเด้อทุกคน
เอาเน้นตอนเลยเลย
ผู้สาวกินกบผู้บ่าวก็กินกบ
นี่เห็นแล้ว ไหมมันหมดตัวนั้นเนี่ย
ฮอนเนอร์
ลูกซบเนอร์เจ้
มันห่อหน่อยนึงนะเป่ากัน
สุบบอกคนหนามาสนับสนุนเบียร์มื้อนี้
โอ้อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
อ๋อ
เจ็บแต่แล้ว
สนับสนุนเบียร์หนูแลนมือสือลังนึงกลับมาแล้วว่าหมุนได้แต่เงินมารับ
เดี๋ยวน้องซิซิมบ่ กินกบครั้งแรก
ว่าหัวหน้าอันสามารถใจดีเหล่งดีแต่ว่า
กบจังปกตินี่อันแห้งๆนี่จึงกิน
พุทธินี่เปิ้นก็ว่าจิเลี้ยง
เจ้า
ลองนะ
ก็เนาะแล้วก็บ่มีเงินแล้วก็เป็นจางไปนี่แหละ
ลองซิมเบิ่ง
มาจากหันหลังหน่อยหันอ่ะ
บ้านนี้ ฮอตคิวฮาซิมกันแล้วทุกคนมาซิมกบกันเด้อ
อุ้ยซิมตอนสุดท้ายวะ
<laughs> เด้อ กินอย่างเนี้ยกินกบครั้งแรก ปกติบ่ค่อยกินเลย
กินครั้งแรก
แต่ว่าอันนี้คือฝีมือสาวหรือต้องสุดยอดแหละ
แต่ จะกินพอสำนี้สุลี่สำ
แซ่บอยู่ได้ เนื้อนุ่มๆ <laughs> แซ่บอยู่ทุกคนติดใจเลยวันนี้
ไม่ได้กันหาอ๋อเลย
อร่อยเด้อ
บอกคันทำแผนในกินได้เลย
เนาะเป็นต้องไงเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่คิดว่าสิเข้าอีหยังประมาณนี้นะ
คันเฮาไปคู่นี่กินบ่ได้
บางคนนี่กินแล้วก็อันออกตุ่มมาแผลเป็นผื่นซะงาแล้วก็ไม่ใครกิน
บ่แพ้ซะ
ทำไปซั่นกิน
อร่อย ฝีมือสาวครูอนุบาลนะทุกคน แซ่บ มื้อหน้าผู้ใดมายามก็สิพามากินข้าวอยู่เพื่อน <laughs> สาวครูอนุบาล
ยังมีอยู่นะครบ
<laughs> นี่ ไก่สิหมดแล้วทุกคน เครื่องของเราก็สิมีประมาณนี้
อันเจ้าบ่ว่าแม่นหยัง
<laughs> อันนี้จะเป็นมะขาม
บ้านเจ้ามีบ่
บ้านเจ้ามีบ่
มะขามหวานเลยทุกคนหวานหวาน และสตรอเบอรี่เหลือแต่อันเดียว <laughs> แต่ละคนเบิ่งไม่มีน้ำหวานพร้อมได้ทุกคนเพราะว่ามื้อนี้คือเฮามาสร้างสรรค์หน่อยนึง
หน้าเริ่มแดงแล้ว <laughs> หน้าเริ่ม
หน้าก็เริ่มแดงแล้ว
แดง
ตาเริ่มลอยแล้ว
เบิ่ง <laughs> มื้อหน้าสิออกอันคลิปตลอดแล้วก็สิพาอันสาวครูอนุบาลเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube นำ
โอ้ตัวแห้งตัวแห้ง
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเลยเด้อทุกคน เดี๋ยวสิเอา YouTube ตามมานำหลัง
มา
<laughs>
นี่
คนตอนนี้ก็คือกินข้าวสำเร็จแล้ว แล้วก็แต่ละคนก็ซึมๆหน่อยนึงเนาะ
ตาลอยอ่ะ
อาหารมื้อนี้คือแซ่บหลายเนาะทุกคน คิดว่าน่าจะ ได้มาฝากท้องอยู่นี่เรื่อยๆแล้วบัดนี้
<laughs> ยินดีต้อนรับ
อาหารแซ่บ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะทุกคน ถ้าใครมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เลยทุกคน แล้วก็มื้อหน้าสิ พาสาวครูอนุบาลเฮ็ดคลิปนำเด้อ บ๊ายบาย
ผู้ใดมาก็มาเยี่ยมมายามได้เนาะ
<laughs> บ๊ายบายเด้อ